สวัสดีค่ะ มาพบกับ Surada Channel อีกแล้วนะคะ ง่ายๆ แต่แซ่บแบบ Surada easy simple but yummy <laughs> มาพี่น้อง มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้ส้มใส่เนื้อเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อันนี้เป็นไข่คั่วปลาร้า อันนี้ไข่คั่วแบบอิสานนะจ๊ะ ไข่คั่วแบบลาวมาก อ่ะพี่น้อง กับข้าวเหนียวจ้ะ โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ข้าวเหนียว sticky rice มา ปิด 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 มาเด้อจ้า ได้หยังกินเนาะ เบิ่ง มีผักมานิดนึงพี่น้อง โอเค ก่อนอื่นขอชิมอันนี้ก่อน อันนี้จะมาแบบเป็นตอนใหญ่เลย <laughs> ขี้คร้าน ขี้คร้านหั่นพี่น้อง โอ้โห ร้อน มันเป็นเนื้อ เขาเอิ้นหยังเกาะ เนื้อแบบแกงนะพี่น้อง แต่ไม่ได้มีไขมันนะ เนื้อดี ไข่คั่ว ปลาร้าไข่คั่ว ใครเคยกินมั่ง อันนี้จะเหมือนน้ำพริก เจียวกระเทียม ตำกระเทียมแล้วก็เจียว อย่าคำใหญ่เดี๋ยวมันเค็ม จะเหมือน ฟีลจะเหมือนไอ้แจ่วปลาแดกพี่น้อง แต่ว่ามันเป็น เรามาดัดแปลงเป็นไข่คั่วปลาร้า โอ้ แซ่บ ลองดูนะจ๊ะ ปลาร้าคั่วไข่ ไข่คั่วปลาร้า <laughs> ง่ายๆ พี่น้อง ตีไข่ เจียวไข่ เอ้ย ไม่ใช่เจียวไข่ เจียวน้ำมัน เจียวกระเทียมหอมๆ แล้วก็เจียวกระเทียมหอมๆ ให้สีเหลืองเลย แล้วก็เอาพริกป่น พริกป่นลงไปผัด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  ตีไข่ไว้ ปริมาณแล้วแต่เราชอบ ปรุงชูรส อร่อยแซ่บ เสียงแม่ตื่นอาบน้ำแล้ว ขออนุญาตกินก่อน อู้ คำตรงๆ เลย คำตาสวด ผมก็หงอกแล้ว แซ่บแฮง พ่อใหญ่นั่งอยู่ข้างๆ นะพี่น้อง When I post my picture, my video, your friend ask where big Polly if I post just me. But you never look, <laughs> you never look comment, comment.
I don't know how to look for comment.
Under people comment. ตะกี้ก็อยู่คนเดียวเนาะพี่น้อง ตอนนี้แต่งงานแล้ว <laughs> แต่งงานแล้วมีสามีแล้ว พี่น้องก็จะถามหา นั่งอยู่ข้างๆ อะพี่น้อง เวลาข่อยโพสต์ข่อยผู้เดียว หมู่ลาวก็จะถามนะ ไปไหน ไปไหน ก็เลยบอกว่านั่งอยู่นี่ Big Boss Gary, Big Boss Gary comment. แซ่บแกงเนื้อหรือแซ่บไข่คั่วปลาแดก ไปทำดูนะจ๊ะ ง่ายมากทุกคน ถ้าเบื่อไข่เจียว ไข่ทอด ไข่ต้ม นี่เลยจ้ะ มันจะเป็นเหมือนแจ่วปลาแดกเลยพี่น้อง กินกับผักได้สบายจ้ะ เฮ็ดกินดูอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แต่ว่าคนอีสานอาจจะรู้จักไข่คั่วปลาร้า เพราะคนอีสานชอบดัดแปลง adapt food <laughs> เราอยากทำเค็มเผ็ดแล้วแต่เราเลยจ้ะ กินกับน้ำพริกแซ่บคัก จะท้องอืดอีกมะ วิงบีน บักถั่วพูพี่น้อง ก็กินมันก็ท้องอืดเกือบมันตาย แซ่บคัก คุณแซ่บไหม แซ่บหลาย โอเค <laughs> ของพ่อใหญ่พ่อมีไข่ดาวกับเนื้อแดดเดียวย่าง บ่แม่น ยังบ่ทันได้มีจักแดด <laughs> หมักเนื้อไว้แล้วนอนหลับหนีจาก ลืมโฆษณา หน่อไม้อันนี้ทำเองนะจ๊ะ 2 ปีแล้ว หน่อไม้ส้มก็เฮ็ดเป็นอยู่พี่น้อง ข้อยก็สิแท็กลาวทุกคลิปทุกนั่นแหละพี่น้อง เกือบจะทุกคลิป แต่ลาวบ่รู้เข้าใจไปเบิ่ง เผ็ด เปื่อยดีนัก เผ็ด อ๋อ ไปแล้ว <laughs> ปล่อยไว้นั่นแหละ ฝากล้องเขาบิน เผ็ดแซ่บ หืม เออ พี่นางเพิ่นเอิ้นอวยแม่สาวมาทางในนะพะนะ แล้วเอาแม่สาวไปต่อย ต่อยบักม่วง เผ็ดคัก หน่อไม้ส้ม ส้มอำลำดีดีพี่น้อง เฮ็ดได้ 2 ปีแล้วพี่น้อง เผ็ด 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 เผ็ดคักพี่น้อง กินแล้วแซวหนีจ้า แซ่บๆ กับขั่วเนื้อใส่หน่อไม้ส้ม ทำเองนะจ้า ไข่คั่วปลาร้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่เข้ามารับชม Surada Channel นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า Thank you for watching. Have a nice day. See you next clip video. Thank you. Bye bye. Be good. Take care, my friend. Bye bye.